안녕하세요 สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง OMK KPOP ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกัน และก็ชวนทุกคนมาเมาส์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ รวมไปถึงประเด็นต่างๆ ที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในวงการ K-pop นะครับสำหรับในคลิปนี้เราก็จะมาพูดถึงแล้วก็อัปเดตนะครับ member จาก BABYMONSTER นั่นเองนั่นก็คือฮารัมนะครับล่าสุดเลยได้มีรูปของฮารัมปรากฏออกมาบนโลกโซเชียลเป็นรูปภาพชุดนักเรียนนะครับแต่ว่าที่เซอร์ไพรส์ไปมากกว่านั้นก็คือฮารัมเปลี่ยนสีผมแล้วนะครับทุกคนเป็นผมสีบลอนด์สว่างเลย เป็นรูปที่สวยมากๆ รูปเนี่ยก็เป็นชุดนักเรียนนะครับฮารัมอยู่ในชุดนักเรียนถ่ายเซลฟี่ด้านหลังก็ไม่มีอะไรเลยนอกจากท้องฟ้าสดใสแสงสีสวยทุกอย่างและฮารัมก็สวยมากๆ การกลับมาของรูปนี้เป็นผมสีบลอนด์นะครับจากที่เราเห็นในรายการของ BABYMONSTER มาแล้ว แต่ว่านี่เป็นรูปเซลฟี่รูปแรกจากฮารัมกับผมสีใหม่เลย ปล่อยออกมาแบบนี้เป็นรูปที่แบบว่าล่าสุดของปัจจุบันนี้แฟนๆก็ต่างบอกกันว่ายังไงก็ตาม นี่คือการยืนยันแล้วว่าฮารัมนั้นได้เดบิวต์แน่นอนใน BABYMONSTER ทั้งมีการเปลี่ยนสีผมใหม่เพื่อปรับลุคนะครับ น่าจะเป็นการปรับลุคให้เข้ากับคอนเซปต์ของการเดบิวต์แล้วก็มีการปรับลุคของสาวๆแต่ละคนทั้ง 7 คนเลย ให้เข้ากับคอนเซปต์ของการเดบิวต์แล้วก็คอนเซปต์ของวง BABYMONSTER นั่นเอง แต่ว่าจะใช้ชื่อนี้จริงๆหรือเปล่ายังไม่แน่ใจ แต่แน่นอนเลยฮารัมของเราเปลี่ยนลุคแล้วสีผมสีใหม่นี้สุดสวยมากๆเลยนะครับแฟนๆบอกว่าเห็นรูปนี้ให้ feel นึกถึงรุ่นพี่ร่วมค่ายอย่างโรเซ่เลยกับผมสีบลอนด์ฮารัมนั้นเนี่ยจะกลายเป็นสาวผมสีบลอนด์ตั้งแต่เกิดตามรุ่นพี่หรือเปล่านะครับที่จะย้อมผมสีสว่างแบบนี้แล้วก็เปลี่ยนสีผมไปเรื่อยๆ อันนี้เนี่ยต้องมารอดูกันหลังจากที่เดบิวต์อย่างเป็นทางการ แต่ว่าในตอนนี้แฟนๆทุกคนนั้นต่างยืนยันกันแล้วแล้วก็เชื่อแล้วนะครับว่า BABYMONSTER ฮารัมเนี่ยได้เดบิวต์แน่นอนเปลี่ยนสีผมแล้ว1ปรับลุคแล้วอีก1นอกจากนั้นก็ยังมีรูปในโรงเรียนอีกหลายรูปเลยนะครับที่เปิดเผยออกมา ผมก็ยังเป็นสีนี้อยู่นะครับทุกคนฮารัมจากในรายการที่เราเห็นผมสีดำๆเห็นสีน้ำตาลเข้มๆเนี่ยพอมาทำผมสีบลอนด์แล้วเป็นรูปภาพปัจจุบันนี้แล้วยิ่งดูสวยมากๆเลย อีกหนึ่ง BABYMONSTER นะครับที่เป็นสาวเกาหลีของเราแฟนๆบอกว่านี่แหละเดบิวต์แน่นอน ทุกคนคิดเห็นยังไงกันบ้างกับเรื่องนี้ แล้วก็พอเห็นลุคใหม่ของฮารัมกับผมสีบลอนด์ที่เป็นการทำสีผมเปลี่ยนใหม่ล่าสุดนี้เลยมาคอมเมนต์บอกกันได้มาพูดคุยกันได้เลยนะครับสำหรับในคลิปนี้แวะมาอัปเดตไว้เพียงเท่านี้กลับมาเจอกันใหม่คลิปต่อไปอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันแล้วก็รอติดตามเป็นกำลังใจให้กับ BABYMONSTER พรุ่งนี้เราจะได้ดูกันแล้วใน EP ที่2นะครับของการประเมินรอบสุดท้ายนั่นเอง มารอดูกันดีกว่าว่าจะมีอะไรเซอร์ไพรส์ในรายการนี้อีกไหมนะครับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปแล้วจริงๆนะครับทุกคนกลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ อันยอง